พามาเบิ่งผลไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งจ้ะ มีอยู่ในดงในป่าเด้อจ้ะ เหลือแต่ในดงในป่านี่ล่ะจ้ะนี่ลูกแดงแดงแดงๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามันเป็นยังไง
ปาดกันนะ มันยังพาเรากิน
ลักษณะข้างในนะคะ
<laughs>
บ่ทั่วทีป เชื่อโลด
บอกชื่อมันมาเด้อหวานชื่อว่าจั่งใด
จำบ่ได้ จำชื่อบ่ได้
บ่รู้จักชื่อก็พากันกินเสย เดี๋ยว เออ งามแล้ว เอาหวาน
เดี๋ยวมาลองกินลองเบิ่งเด้อจ้ะว่ามันสิเป็นรสชาติแบบจั่งใดแม่ติ๊กก็เพิ่งกินครั้งแรกเด้อจ้ะ แซ่บหวานเย็นเย็นหอมหอม มันสิเป็นแบบอีเลียจักหน่อยจ้ะอีเลีย แต่ว่ามันเป็นหวานหวานเย็นเย็นหอมหอมมัน มันสิเป็นแบบจั่งใดล่ะ อมเอา มันจะเป็นน้ำ น้ำหวานค่อยซึมซึมออก มันสิเป็นคือบักตะไคร้นะจ้ะ เคยกินบักตะไคร้บ่ ยุงก็หลายหลายเด้อจ้ะในป่าพู้นเบิ่งยุงแหน่พู้นล่ะ จับอยู่ว่าซั้น อันนี้มันชื่อว่าบักตะกวงตะไคร้เด้อจ้ะ แต่เป็นคล้ายคล้ายบักตะไคร้ บักตะไคร้สิมีอยู่เมล็ดเดียว เมล็ดเดียวแล้วก็มันก็สิออกขมขมหวานหวาน แต่ว่าอั่นตัวนี้สิหวานเลย เป็นหวานหวานเลยจ้ะ เนื้อมันสิคล้ายคล้ายกระท้อนนะจ้ะ อมอมแล้วดูดขี้น้ำแล้วคายถิ้ม สรุปว่าแซ่บจ้ะ แซ่บแซ่บจ้ะนี่ ไปเก็บเห็ดเมื่อยเมื่อยมานี่จ้ะ ออกมากินจั่งซี้ สิแบบหายเมื่อยเลยจ้ะ